ดีค่ะ
นะคุณเบนพอพูดถึงทองคำหลายคนบอกว่าติดดอยติดดอย <laughs> อยากจะลงหรือบางคนบอกอยากจะเข้าไป แต่กลัวมันลงต่อเดี๋ยวจะกลายเป็นคนติดดอยไป
ค่ะ
ล่าสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม นะฮะที่อัตราแลกเปลี่ยน สามสิบห้า บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์ถึง หกสิบสาม สตางค์ด้วยกัน
ค่ะ
ทองคำจะเป็นยังไงต่อฮะ
เอ่อเรียกได้ว่าอยากให้จับตาเรื่องของการประชุมเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐในช่วงวันที่
อืม ค่ะ
สิบสาม ถึง สิบสี่ธันวาคมนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ถึงแม้ว่าในตลาดเนี่ยจะมองว่ามีโอกาสเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่านักลงทุนส่วนใหญ่มองข้ามการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ไปแล้วค่ะ มองไปต่อถึงปี สองพันสิบเจ็ด ว่าเฟดจะแสดงท่าทีในการปรับขึ้นอัตราอัตราดอกเบี้ยอย่างไร จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไป
อืม
หรือว่าประมาณสอง
ค่ะ
ครั้งในปีหน้า หรือจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างแข็งกร้าวมากขึ้น
ค่ะ
ในอัตราที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นจากการดำเนินนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า
อืม
นี่คือสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังจับตามองค่ะ
อืม
ซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยที่ตอบคำถามของนักลงทุนได้ว่าปีปีหน้าราคาทองคำจะปรับตัวลงไปมากกว่านี้หรือไม่
อืม ค่ะ แปลว่าสำหรับครั้งนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่สนใจแล้วล่ะ ก็ขึ้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คงรู้สึกกันว่าขึ้นอ่ะดังนั้นตลาดน่าจะตอบรับแล้ว
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นถ้าถ้าสมมติเขาไม่ได้พูดอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยในปีหน้า คือเขาพูดเอาไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปีหน้าน่าจะขึ้นประมาณ
สองครั้งค่ะ
สองครั้งและถ้าทุกอย่างยืนยันเหมือนเดิม
ค่ะ
ทองคำจะเป็นยังไงฮะ
น่าจะหนุนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นได้นะคะ
อืม
จากประวัติหรือว่า history ที่ผ่านมานะคะ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยย้อนหลังไป สามสิบ ปีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหก นะคะ
ค่ะ
มีรอบในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวมปี สองพันสิบห้า แล้วน่าจะประมาณ ห้า รอบนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดไม่ได้กดดันราคาทองคำเสมอไปนะคะ
อืม อืม
มีแค่รอบปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เท่านั้นที่ราคาทองคำมีการปรับตัวลงหลังเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในขณะที่ในปีถัดๆมาเนี่ยทองคำออกแนวทรงตัวหรือ
ค่ะ
neutral นะคะ แล้วก็รอบสองรอบหลังสุดเนี่ยราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นซะด้วยซ้ำ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคราวนี้จับตามองค่ะ ถ้าหากว่าเฟดไม่ได้ส่งสัญญาณในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวดเร็วกว่าที่เฟดเคยบอกไว้นะคะ
ค่ะ
น่าจะหนุนให้ทองคำปรับตัวขึ้นในระยะ หนึ่ง เดือน สาม เดือน หรือ สิบสอง เดือนข้างหน้าค่ะ
ค่ะนะคะนี่คือเคสที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วตลาดก็รู้กันไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มันก็ลงมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้ากรณีพูดแพลมๆ
ค่ะ
ส่งสัญญาณหน่อยในในปีหน้าว่าอาจจะดีจะปรับเพิ่มขึ้น
ค่ะ
หรือมีทิศทางเกี่ยวกับเรื่องของการ เอ๊ะน่าจะปรับเร็วขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ใช่ค่ะ
ทองคำน่าจะย่อได้ต่อ
ถูกต้องค่ะ
แล้วมันจะไปได้ลึกแค่ไหน
ไปได้ลึกแค่ไหนอยากให้จับตาดูปัจจัยทางเทคนิคด้วยนะคะถ้าอยากดูในระยะยาวมาหน่อยนะคะ
ค่ะ อืม
จับตาแนวรับแรกระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย
ค่ะ
บาทนะคะถ้าสมมติว่าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมา
ค่ะ
แล้วไม่หลุดแนวรับแรกบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยสามสิบห้า ราคาทองคำมีโอกาสดีดตัวกลับค่ะแต่อยากให้เผื่อหน่อยนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าแถลงการของเยเลนเอยหรือไม่ก็ dot plot ของเฟดเองเนี่ยที่บ่งบอกว่าเฟดจะดำเนินนโยบายแบบแข็งกร้าวในปีหน้า
อืม
น่าจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงต่อค่ะอยากให้จับตาดูแนวรับบริเวณ
อือฮึ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะเป็นประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ลงมานะคะ แถวนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่น่าสะสมซื้อเช่นกัน เพราะว่าถ้ามองข้ามเรื่องของเฟดเนี่ยปีหน้าเรียกได้ว่าสถานการณ์ทั่วโลกนะคะ ยังมีหลายๆความกังวล ซึ่งน่าจะหนุนราคาทองคำให้สามารถพยุงตัวอยู่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ่อมันจะมีโอกาสที่พอจะดีดขึ้นมาชนแนวต้านบ้างไหมคะ
มีโอกาสเช่นกันค่ะ อย่างเช่นหลังการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ
อือฮึ
จะเห็นได้ว่าราคาทองคำจะย่อตัวลงอีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่ง หลังจากนั้นจะค่อยๆปรับตัวขึ้นมาเทสแนวต้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ต้านเอ่อมองต้านเท่าไหร่ไว้บ้างคะ
มองต้านแรกนะคะ เป็นต้านระดับรายวันอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ยู เอสดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อือฮึ
โดยที่มีแนวต้านสัปดาห์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หรือประมาณ สองหมื่น บาทต่อ หนึ่ง บาททองคำค่ะ
ค่ะ
แถวๆนั้นถ้าหากว่าราคาทองคำยังไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปยืนได้ แนะนำนักลงทุนที่มีทองคำอยู่ในมือขายออกมาก่อนเพื่อลดความเสี่ยง แต่ถ้ายืน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ได้ถือต่อค่ะ เพื่อรอลุ้นแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะนะคะอันนี้คือทิศทางตัวเลขในทางเทคนิคนะคะแล้วก็เราก็จะดูสภาพของเฟดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไปดูกับอัตราแลกเปลี่ยนแล้วจะมีผลไหมคะช่วงนี้
ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนช่วงนี้จะเห็นได้ว่าแกว่งตัวในกรอบค่อนข้างแคบนะคะแล้วก็เชื่อว่าจะค่อนข้างแคบต่อเนื่องตลอดสิ้นปีนี้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
โดยที่อัตราแลกเปลี่ยนจะมีโอกาสอ่อนค่า หรือว่าแข็งค่ามากกว่าเดิม อยากให้จับตาตัวสกุลเงินดอลลาร์เป็นหลัก
ค่ะ
รวมถึงฟันฟลอที่ไหลเข้าไหลออกในตลาดหุ้น แล้วก็ตลาดพันธบัตรของบ้านเรานะคะ
ค่ะ
อยากให้จับตาเหมือนกันค่ะ เรื่องของการประชุมเฟดน่าจะส่งผลชี้นำตัวดัชนีดอลลาร์
อืม
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อค่าเงินบาท
ค่ะ
ถ้าหากว่าเฟดส่งสัญญาณแข็งกร้าว
ค่ะ
ดอลลาร์จะแข็งค่า แล้วก็ส่งผลทำให้ตัวค่าเงินบาทอ่อนค่าค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งการอ่อนค่าของค่าเงินบาทแน่นอนทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยปรับตัวลงน้อยกว่าราคาทองคำในตลาดโลกค่ะ
ค่ะ เพราะมันจะสวนกันอยู่นะเวลาเข้าไปตัวคูณเป็นบาทไทยเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งขึ้นอยู่ใช่ไหมฮะอ่ะทีนี้ถ้าวางกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนในช่วงนี้คนที่เล่นสั้นวางกลยุทธ์ยังไงดีคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เล่นสั้นอยากให้จับตาดูวันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ก็คือโลของเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าหากทองคำสามารถปรับตัวยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้
อืม
อยากให้เข้าไปซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้น แล้วก็กำหนดจุด
ค่ะ
stop loss ไว้บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถือค่ะ อยากให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะ การถือทองคำนะคะ อยากให้ ขายออกก่อนช่วงการประชุมเฟดเพราะว่าจริงๆแล้วเรายังไม่ค่อยแน่ใจว่าเฟดจะแสดงท่าทีอย่างไรนะคะ
อืม ค่ะ
เยลเลนจะพูดถึงเรื่องของการดำเนินนโยบายปีหน้าอย่างไร
อืม
ถ้ามีการดีดตัวของราคาไม่ผ่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกอยากให้ขายออกก่อนค่ะ
ค่ะ
เพื่อลดความเสี่ยง นี่คือนักลงทุนระยะสั้น
ค่ะ ค่ะ
นักลงทุนระยะกลางระยะยาวอยากให้จับตาดูการประชุมเฟดผ่านไปก่อนนะคะ ถ้าหากราคาทองคำมีการแกว่งตัวลงมา แนวรับที่ต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ค่ะ
ถ้วน ถือว่าเป็นจุดซื้อในทางกลยุทธ์ค่ะ สามารถเข้าไปสะสมเพื่อถือทองคำในระยะยาวได้
อือฮึ ค่ะ
แน่นอนค่ะ ถ้าหากราคาทองคำยังไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อย ได้ นักลงทุนแนะนำขายออกไปก่อนเพื่อลดสถานะเช่นกัน
ค่ะ ได้เห็นภาพชัดเจนนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชม ทองคำจุดซื้อนะคะที่ใครเล่นกลางยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ถูกต้องค่ะ
เหรียญ ถ้าคิดเป็นบาทไทยก็ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ถึงประมาณ
ถูกต้องค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โดยประมาณ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณคุณเบนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชม ลงทุนอย่างระมัดระวังตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยเวลาหมดลงแล้วค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานคงต้องลาไปแล้ว ขอให้คุณผู้ชมโชคดีในการลงทุน สวัสดีค่ะ